น้องลิซ่าโดนแซวอย่างดีดเวอร์ชัน Flower by สมาชิก สื่อลงข่าวกลับเครื่องบิน BLACKPINK ค่ะสู่สายตาชาวโลก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดพี่จีซูได้อัพลงสตอรี่นะคะ ในการทำ challenge เพลง Flower ค่ะ จากอัลบั้ม Me ของพี่จีซูนะคะ กับการทำ challenge ฉบับสมาชิกกันดูบ้างค่ะ หลังจากแฟนๆมีการเต้นนะคะ กับท่านี้กันดังสนั่นไปทั่วโลก กับการอยู่หลังเวทีนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมก็จะจัดเต็มสักหน่อยค่ะ ทั้งลงใน TikTok ของ BLACKPINK ทางด้านแฟนๆนี้ต่างก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ส่วนน้องลิซ่าเองนี้ก็โดนแซวนะคะว่าอย่างดีดจริต inner มาเต็มขนาดนี้ อยากเห็นน้อง cover จริงจังมากเลย ดีดเกิน 100% ต่างก็พูดชื่นชมน้องหนักมากนะคะบน Twitter และเรื่องนี้ค่ะไม่พูดถึงคงไม่ได้สำหรับเครื่องบินของ BLACKPINK นะคะ ทางสื่อเกาหลีต่างก็ลงข่าวนี้กันทั่วหน้าค่ะ ทาง Korean Air นะคะได้เปิดตัวเครื่องบินในทีม BLACKPINK ซึ่งในการจัดทีมในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน World Expo 30 นะคะ ที่ปูซานก็ออกข่าวประเทศดูไบนะคะ Boeing 777-300ER ค่ะ ก็มีความสว่างไสวก็เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทดังระดับโลกค่ะ กับเครื่องบินพิเศษ BLACKPINK ยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสสมฐานะ Girl Group อันดับที่ 1 ของโลกค่ะ มีนายกรัฐมนตรีและรองประธานาธิบดีค่ะ รวมถึงบุคคลสำคัญทางด้านอื่นๆนะคะ ได้มาเปิดตัวเครื่องบินพิเศษนี้นะคะ ก็เก็บไว้สำหรับงานปูซาน World Expo 30 ซึ่งทางสื่อเกาหลีหลายสำนักข่าวค่ะ ต่างก็ลงข่าวนี้กันหนักมาก ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ